อ่าหาคู่เร็วหาคู่อ่าหาคู่หาคู่เร็วหนึ่งไปไปตาม
เสียงดนตรีประกอบจังหวะกิจกรรมการละเล่นในวันเด็กของกลุ่มเด็กพิเศษ นับว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเด็กๆกลุ่มนี้ ที่ต้องการมีความสุขเหมือนเด็กปกติคนอื่นๆ ซึ่งรัชจรีสัมมาแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี แม่ของน้องฟินวัย หนึ่งปี ห้า เดือน เด็กพิเศษออทิสติก และว่าน้องฟินเป็นเด็กพิเศษตั้งแต่กำเนิด เนื่องจากน้องมีกรรมพันธุ์ที่แสดงถึงกลุ่มโรคออทิสติกจึงทำให้ผู้เป็นแม่ต้องคอยดูแลน้องฟินอย่างใกล้ชิด ด้วยการพาไปฝึกทักษะพัฒนาการทางกล้ามเนื้อร่างกายและสมอง เพื่อให้น้องฟินมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และด้วยวันเด็กปีนี้ ผู้เป็นแม่ยังบอกอีกว่า อยากให้สังคมยอมรับกลุ่มเด็กออทิสติกมากขึ้น และให้โอกาสน้องๆกลุ่มนี้มีที่ยืนในสังคมได้อย่างปกติสุข และผู้เป็นแม่เองก็จะขอเลี้ยงดูน้องฟินให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ก็อยากให้ยอมรับเหมือนกัน เพราะว่า จริงๆเขาก็เหมือนคนทั่วๆไปแหละค่ะ เพียงแค่เขามีพัฒนาการที่ช้าแค่นั้นเอง เรื่องเรื่องพัฒนาการเป็นหลักแล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อค่ะ ฝึกนวด ฝึก กล้ามเนื้อแขนมือขาปากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอย่ามองเขาแบบแย่ๆก็แค่นี้ก็พอแล้วอะค่ะ
โรคออทิสติกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยจากการรายงานสำรวจของกรมสุขภาพจิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีโอกาสพบ หนึ่งต่อหกสิบแปด คน และจากการสำรวจอย่างเป็นทางการของประเทศไทย พบว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยออทิสติก เกือบ สี่แสน คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง และมีเพียงร้อยละสิบสอง ที่เข้าถึงระบบสาธารณสุข และได้รับการบำบัดรักษา ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากพ่อแม่ขาดความรู้ และทักษะการเลี้ยงดูลูกที่ถูกต้องโดยพบว่าร้อยละยี่สิบ ที่พ่อแม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนให้กับลูก ทั้งที่ปัจจัยเหล่านี้มีผลต่อการเสริมสร้างความฉลาดให้กับเด็ก และหากพ่อแม่ผู้ปกครองหันมาดูแลเอาใจใส่ และสังเกตพฤติกรรมเสี่ยง เช่นการซนอยู่ไม่นิ่ง ไม่ยอมไปโรงเรียน พัฒนาการช้า หากพบอาการดังกล่าว ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที
กรมสุขภาพจิตก็ได้พัฒนาตัวความรู้นะคะ เพื่อจะช่วยเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ได้มั่นใจมากขึ้น เพราะเราก็มีงานสำรวจว่าพ่อแม่ในปัจจุบันรวมผู้ดูแลเด็กอะค่ะ อาจจะ มีความกังวลใจเรื่องการเลี้ยงดูลูกและวิธีการที่จะใช้ในการเลี้ยงดูลูกให้ฉลาด ซึ่งเป็นความต้องการของพ่อแม่ทุกคนนะคะ เราก็มีชุดความรู้ที่ออกมาเป็นตัวอย่างให้กับคุณพ่อแม่ว่าฝึกลูกยังไงทำอย่างไร ลูกจะฉลาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลลูกได้ดี ให้เด็กๆ ซึ่งเขาเป็นเด็กพิเศษไปแล้วเนี่ยได้สามารถเข้าสู่การดูแล และได้เห็นศักยภาพนะคะ เหมือนอย่างในวันนี้เราจะเห็นว่าเด็กหลายคน ถ้าได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นนะคะ เขาก็จะเข้าสู่ความสามารถอย่างเต็มที่ต่อไปอะค่ะ
การสร้างเสริมพัฒนาการทางสมอง ทางอารมณ์ และสังคมที่ดีให้กับลูก โดยผ่านการเล่นและการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในกิจวัตรประจำวัน นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะสามารถทำให้ลูกน้อย ได้มีองค์ความรู้ และได้ส่งผลให้พัฒนาการทางสมองให้ลูกได้ฉลาด หัวไว เพราะความใส่ใจของพ่อแม่